สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้บ้านสวนแฟนฟินจะพามายกยอดเสน่ห์จันทร์เงิน และลูกๆของเขาทั้งสามต้น ซึ่งการการแยกลูกของเขาเนี่ยเราจะเรียกว่าการ แยกหน่อ แล้วก็หั่นยอดแม่ของเขานี่คือจะเรียกว่ายกยอดนะคะ นี่ค่ะลูกๆของเขาทั้งหมดสามต้น เราก็จะทำการแบ่งออกเลย นี่ หลังจากที่เราแบ่งออกจากแม่เขาแล้วเราก็จะแช่น้ำยาเร่งรากประมาณสิบนาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะยกยอดแม่ของเขาซึ่งจะมีลำต้นที่ยาวเราก็จะสามารถหั่นตาได้อีกซึ่งจะเป็นการทำจำนวนอีกวิธีหนึ่งด้วยค่ะ นั้นเราก็จะทำวิธีการหั่นเลย นี่เรียบร้อยแล้วค่ะก็คือลูกๆเราก็จะนำมาใส่กระถางใส่ดินที่เราผสมเสร็จแล้ว แล้วก็ในส่วนของแม่ก็คือเราก็จะหั่นตาแล้วก็นำไปใส่ดินแล้วก็ ทำจำนวนกันต่อไป